ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค มาพบกับคุณผู้ชมวันนี้ด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ที่ฆ่าชีวิตคนไทยกว่า สามหมื่น คน หรือชั่วโมงละเกือบ สี่ คนเลยนะครับ ในช่วงระยะ สิบ ปีที่ผ่านมาพบว่าแนวโน้มของผู้ป่วยโรคนี้มีอายุน้อยลงเรื่อยๆ สัญญาณเตือนที่พบของผู้ป่วยโรคนี้ก็คือ อาการเจ็บหน้าอกหนักมากจนทนไม่ได้ บางรายเจ็บจนมาถึงคาง หรือเจ็บลงไปถึงแขนซ้ายก็มีนะครับ ฟังอย่างนี้แล้วอยู่เฉยไม่ได้นะครับ ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แต่ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ
พอมันไม่มีอาการเนี่ย บางครั้งนี่มันเกิดภาวะเฉียบพลันขึ้นมามันก็จะทำให้เกิดเกิด sudden death หรือว่าที่ตายเฉียบพลันได้
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
ช่วงนี้ Health Check จะพาคุณผู้ชมไปคุยกับคุณหมอเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันกันนะครับ นายแพทย์บุญเสริฐชาติละออง หัวหน้าสถาบันหัวใจโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์พร้อมอยู่แล้วครับ
ส่วนใหญ่แล้วจริงๆเราจะเจอในคนอายุมากกว่า สี่สิบห้า แต่ในปัจจุบันนี้มันเริ่มเจอบ่อยขึ้นในคนอายุ ยี่สิบ กว่าหรือถึง สามสิบ เอง หนึ่งในสามคือไม่มีอาการ ปัญหาคือว่าพอมันไม่มีอาการเนี่ย บางครั้งนี่มันเกิดภาวะเฉียบพลันขึ้นมา มันก็จะทำให้เกิดเกิด sudden death หรือว่าที่ตายเฉียบพลันได้ ส่วนสองในสามที่มีอาการพวกนี้จะรู้มาก่อนได้ ก็คือ มีอาการจุกเสียดแน่นหน้าอก เวลาที่เหนื่อยออกกำลัง พอเป็น เหนื่อยปั๊บมันจะมีอาการพอพักแล้วก็หาย ส่วนใหญ่จะเจ็บนานมากกว่า สองถึงสาม นาทีขึ้นไป ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นกรรมพันธุ์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ภาวะไขมันในเลือดสูง บางคนตอนเด็กๆ เป็นโรคคาวาซากินะครับ พวกนี้เนี่ยมีการอักเสบของหลอดเลือดได้นะครับ แล้วก็มีความผิดปกติของหลอดเลือดหัวใจได้ คนที่สูบบุหรี่นี่เวลาหลอดเลือดมีปัญหานี่จะเป็นเยอะกว่าคนทั่วไป คนหนึ่งเป็นเส้นเดียวจุดเดียวคนสูบบุหรี่จะเป็นเส้นหนึ่งจุดหลายจุดในหนึ่งเส้น บางคนไม่เจ็บหน้าอก หนึ่งในสี่ไม่มีเจ็บหน้าอกมาก่อน แต่ว่าเหนื่อยผิดปกติ คนที่เคยเดินขึ้นชั้นสองชั้นสามสบายสบายอยู่ แล้วอยู่วันดีคืนดีเดินแล้วรู้สึกขึ้นชั้นเดียวก็หอบ โดยที่ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอย่างอื่น อันนี้ให้สงสัยตัวเองว่าจะเป็นเรื่องภาวะหัวใจขาดเลือดหรือเปล่า ตัวที่จะมากระตุ้นที่จะทำให้เกิดอาการเฉียบพลันส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอย่างรุนแรง การที่มีอารมณ์ดีใจหรือเสียใจอย่างรุนแรงนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะพวกนี้ได้ เราจะต้องระวังก็ต่อเมื่อ เรารู้ว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงใช่ไหมในครอบครัวเราเนี่ย มีใครเป็นตอนอายุน้อยกว่า สามสิบห้า หรือเปล่า ต้องมีประวัติในครอบครัวว่ามีใครเป็นไขมันในเลือดสูงอายุน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าอย่างนี้เราก็ไปเช็ค ตรวจดูไขมันในเลือดก่อน อันที่สองก็คอยสังเกตอาการว่ามีหรือเปล่า ถ้ายังสงสัยยังไม่แน่ใจเราก็ไปตรวจโดยการวิ่งสายพาน ตอนนี้ก็กำลังฮิต slow life ก็ slow life ก็จะเป็นอันหนึ่งก็จะที่ทำให้ เราไม่ทำอะไรเร่งรีบ หรือว่าเคร่งเครียดจนเกินไป แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย นะครับ เพราะว่าอาหารการกินในปัจจุบันต้องบอกว่า โดยการผ่านกรรมวิธีปรุงแต่งเยอะๆก็ต้องระวัง
เป็นอีกหนึ่งโรคที่มีสาเหตุมาจากการสะสมของไขมันนะครับ เราจึงอยากเชิญชวนคุณผู้ชมใช้โอกาสเทศกาลกินเจ วันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มตรงไหน เรามีผักยอดนิยมอย่างเห็ดสารพัดชนิด ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมที่มีกรดอะมิโนอะริตาดินินทำให้ไตย่อยไขมันในเลือดได้ดีขึ้น หรือเห็ดหูหนูที่มีอะดีโนซีนช่วยลดความเหนียวของเลือดไม่จับตัวเป็นลิ่มมาอุดตันหลอดเลือดหัวใจนะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นคิวของโรคอะไรที่เราจะไปจับสัญญาณนั้นติดตามได้ใน Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่องวัน สวัสดีครับ